İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Nasılsın? İyisin, sağ ol. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Hoş geldin.
Ayşe pişirdi bu. Annem pişirdi.
นี่แกเอาข้าวโพดมาให้
Dayımlar çok seviyor toplar. İyi akşamlar.
อี
Gel otur. Gidelim şöyle ya.
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ บ้านไร่ตุรกีเนี่ยก็ทำกับข้าวเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าวันนี้เราไปเที่ยวกันมานะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมนะคะ เรากลับมาก็มาทานอาหารด้วยกัน แล้วก็ปู่ก็เอาข้าวโพดต้มจากไร่นะคะ ต้มมาให้พวกเรากินด้วยค่ะ แล้วก็มานั่งคุยแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันก่อนเลยค่ะ อาหารวันนี้นะคะ เราเน้นความสะดวกสบายความรวดเร็วนะคะ เพราะว่าหิวกันมากๆ ก็เป็นไก่ผัดขิงนะคะ แล้วก็เป็นผักบุ้งจากสวนนะคะ เป็นผัดผักบุ้งค่ะ วิธีการทำเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเหมือนบ้านไหนหรือเปล่านะคะ แต่ว่าบ้านเราเนี่ยจะเอากระเทียมไปเจียวให้หอมๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาไก่ลงไปผัดนะคะ แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวนะคะ น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊ว ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ หลังจากที่เราทานข้าวกันนะคะ เราก็ไปเก็บของเพื่อที่พรุ่งนี้นะคะ เราจะพาสวไปเที่ยวที่มามาริส แล้วก็ไปค้างที่โรงแรมที่บาบ้าทำงาน 1 คืนนะคะ แล้วเฟิร์นก็จะค้างด้วย แต่ว่าบาบ้าไม่ได้ค้างนะคะ ต้องกลับมาดูแลเด็กๆนะคะก็พอมาถึงโรงแรมนะคะ เราก็ทำการเช็คอินนะคะ แล้วก็เอาของไปเก็บในห้อง บาบ้าก็จะอยู่กับเราสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็จะกลับก่อนที่น้องจะกลับมาจากโรงเรียน สวมาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ลงไปทำกิจกรรมกับนักท่องเที่ยวลูกค้าของโรงแรมค่ะ จริงๆแล้วช่วงนี้นะคะ โรงแรมเนี่ยลูกค้าเต็มเลยนะคะ แต่ว่าบาบ้าใช้เส้นนะคะ ในการหาห้องให้พวกเราก็จริงๆแล้วอยากจะอยู่กันสัก2คืนนะคะ แต่ว่า ไม่ได้จริงๆ เพราะว่าโรงแรมอะเต็มเอียดเลยค่ะ ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่เราสามารถหาห้องให้ได้สำหรับ 7 คนนะคะ จริงๆแล้วบ้าบ้าก็อยากจะมาค้างนะคะ แต่ว่าห้องมันไม่มีว่างให้คนนอนนะคะ หลังจากที่นั่งพักผ่อนนะคะทำกิจกรรมของทางโรงแรมเนี่ยเราก็ขึ้นไปอาบน้ำอาบท่านะคะ แล้วก็ลงมาทานอาหารเย็นนะคะ ซึ่งโรงแรมของพวกเราเนี่ยก็เป็น all inclusive นะคะ ก็คือมีอาหารให้ครบ 3 มื้อ แล้วก็มีเป็นเบรกนะคะ ก็นี่ก็คือหน้าตาของอาหารเป็นอาหารตุรกีนะคะ วันนี้เป็น Turkish Night ที่ทุกอย่างเลยจะเป็นอาหารตุรกี แล้วก็จะมีโชว์ของตุรกีด้วยค่ะไลน์บุฟเฟ่เนี่ยก็คืออาหารเนี่ยมาเต็มเลยนะคะ ทั้งเนื้อทั้งปลาทั้งไก่ แล้วก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ ของหวานที่โรงแรมนี้ก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ วันนี้ไลน์บุฟเฟ่ขนมหวานนะคะ ก็มีแต่ขนมตุรกีนะคะ ซึ่งหวานหวานเลยค่ะ นี่นะคะนี่ก็คือบักลาวานั่นเองนี่ ขนมหวานตุรกีทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกออเดิร์ฟ appetizer ที่เอาไว้ทานเป็นกับแกล้มนะคะ ก็จะเป็นถ้วยเล็กๆนะคะ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะคะ แต่ว่าเขาจัดได้สวยงามมากๆเลยค่ะ อ๋อ
โอ้นี่เขาได้หอมนี่เขาชอบมากเลย
Güzel mi?
เอ่อ
Ayşe, benim kadar güzel.
หัวใหญ่
Benim kadar güzel.
เป็นสิ่งที่เขาปรารถนามานาน
ปลาคุณแม่
ไม่เคยเจอ
ลุย ได้ลุย อันนี้อะไรคะ Fish
โอ้
อ๋อปลา
ปากด้วย โอ้ my god
สังเกตคิ้ว
ไม่เคยเจอไม่เคยเจอแบบนี้
สังเกตคิ้ว
เธอทำให้ฉันรักเธอมากอีกครึ่งหนึ่ง โอ้ยตาปากเอาหมอมา ใจจะขาดอยู่แล้ว
ขอสามคำ ขอสามคำ
เธอร้ายมากเธอร้ายมากเธอร้ายมาก
ปลาไปกิน
เนี่ย ไปหาอะไรกิน
เป็นไง
มาก
หวานไหม ความหวานเต็ม10ให้กี่คะแนน
ให้ไปล้านคะแนน ล้านคะแนนเลย
แต่อร่อยใช่ไหมเอออร่อย เนี่ย อันนี้ที่เลเช่อร่อย
อาจารย์อร่อย หวานจริงๆอ่ะหวานเนาะอะไรก็หวานไปหมดเลยเนาะ
ขนมตุรกีจะหวาน
หวานมากเลย
คุณแม่ พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
เนี่ย ไอ้ก็โชว์
เออ
ในการแสดง
แล้วสามเต้นไหมคะ
ต้องเต้นเธอต้องเต้นแน่นอนเลยเธออย่ามาทำกับฉันอย่างนี้นะเธอต้องเต้นเธอต้องเต้น เธออย่ามาทำกับฉันอย่างนี้นะเธอต้องเต้น
คุณแม่ยอมแพ้ เออ ไปดิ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 ไทยแลนด์ไปเลย
Come on, stop being lazy, everybody, please stand up.
เร็วเร็วเร็วไทยแลนด์ ส่งประกวดเร็วไทยแลนด์ส่งประกวดเลย
Come on, get up and stand up, please. Everyone, thank you.
Raise your hands. Wave it, please. Come on. Wave your hands. Ready? Steady, jump. Please make some noise. Thank you so much.
ไปแล้วไปแล้ว Come on. Yeah,
Bobby.
ไปคนละรอบ
คนละรอบแล้วกัน
คนละลิตร
เราชั้นห้า
เป็นไงคะ โชว์ดีไหม
อันนี้ยังโชว์ไม่เท่าไหร่นะไอ้โชว์ เขาโชว์ไปนั่นสนุกสนุกกันนะ
เขาไม่ค่อย
ให้เรามาร่วมสนุกด้วย
ไม่ได้โชว์แบบเต็มที่ไง
เขาไม่ได้โชว์แบบ
เป็นไงคะนักข่าวชอบไหมคะ
โอเคค่ะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้นะคะ เป็นวันพฤหัสป้าบ้ามาทำงาน ไม่รู้มาถึงหรือยังเดี๋ยวเราไปดูป้าบ้ากันนะคะ ลงลิฟต์นะคะ เราจะไปกินอาหารเช้าก่อนค่ะแล้วก็ขึ้นมาอาบน้ำแต่ไปดูนะวันนี้อาหารเช้ามีอะไรโอ้ยเพิ่งตื่นหน้าบวมมากบรรยากาศดี อากาศเย็นนะคะป้าบ้ายังไม่มาเลย เดี๋ยวเราไปห้องอาหารกัน Günaydın. Günaydın. İyiyim, sağ ol. ค่ะ อาหารเช้านะคะรายอาหารเช้าก็ตามมาตรฐานเลยนะคะ ก็จะมีพวกโบโลน่าชีสนะคะ ชีสต่างๆ แล้วก็เป็นมะกอก แยม ไข่ต้มนะคะ เบเกอรี่ต่างๆนะคะ เบเกอรี่ที่เนี่ยก็จะดีอย่างหนึ่งนะคะ เขาก็จะใช้เนยแท้ๆเลยนะคะ เขาก็จะไม่ใช้มาการีนเลยค่ะ ซึ่งทำให้ขนมปังอ่ะมันหอมมากๆเลยค่ะ นอกจากพวกเบเกอรี่แล้วก็ยังจะมีซีเรียลแล้วก็ผลไม้ต่างๆ ก็มีเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ข้างนอกก็จะเป็น baked bean นะคะ ก็จะเป็นไส้กรอกหรือว่าซูจุกมีแพนเค้ก แล้วก็มี French toast ค่ะ แล้วก็อีกอย่างก็คือ menemen นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงเวลาเที่ยงแล้วเรา <laughs> มีคนมารับเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป check out นะคะ แล้วเราก็กลับบ้านกันค่ะ
How was it? You enjoy?
It's okay.
Huh?
It's okay. ช่วงนี้นะคะก็จะเงียบๆหน่อยนะคะ อีกเดือนหนึ่งเต็มๆนะคะ ที่เราจะเปิดร้านแล้วก็วันที่ 4 วันที่ 5 ร้านก็ปิดแล้ว Hadi görüşürüz.
Söylediğimi unutma.
Sağ ol.
นี่ ไม่ได้กอดแป๊บกอดนานด้วย
เออ ลูกสาวเขาหน้าตาดีนะ
ลูกสาวน่ารัก
เออน่ารัก
โอเค take care bye bye take care take care yourself take care yourself.
บาย ค่ะ ฝรั่งงง อะไรกัน
อะไรกันเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
อะไรกันเนี่ยพวกท่านอะไรเนี่ย
ฝรั่งงง
เสียงดังไปถึงในห้องน้ำ
ฝรั่งงง
พวกท่านอะไรกันเนี่ย
เกิดอะไรกัน ไปทางนี้ค่ะ
นู่นตรงไปตรงไปนู่น
คนไม่ได้ทานอาหารกลางวันเลยอะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ของอยู่ในรถหมด ค่ะคลิปนี้นะคะเป็นทริปมามาริสที่จบลงนะคะด้วยความสนุกสนาน ก่อนหน้านี้นะคะเราก็พาสวไปเที่ยวที่ต่างๆนะคะ แต่ว่า ไฟล์วิดีโอมันเสียนะคะแล้วก็ อาจจะแบบไม่ครบเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าของบ้านไร่ตุรกีนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ